เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เราก็มาอยู่กับเกม ROBLOX นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Vanguard อีกครั้งนะครับเห็นเลเวลที่อยู่บนหัวผมไหมครับ สี่สิบห้า เขาเวลหนึ่งร้อยกันหมดแล้วอ่ะเขาเขาเขาได้ปิดคอมกันบ้างไหม <laughs> ทำไมเขาเวลกันไวขนาดนั้นนะอันนี้ผมแค่ เอ เอฟ เค บ้างเป็นบางวัน บางวันก็ก่อนนอนผมก็ไปเปิดไว้ เอ เอฟ เค เขาเวลกันโหดมากเลยนะครับโอเค ในเนื้อหาในวันนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ผมคิดว่าหลายๆคนอาจจะรู้แล้วแหละ และผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือการที่เราจะรี stat เราจะรีทั้งหมด สาม อย่างนี้นะครับ ในส่วนของ stat นะครับ มันจะมีทั้งหมดอยู่ สาม แบบใช่ไหม นั่นก็คือ damage นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตี แล้วก็ระยะในการโจมตีนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ ทั้ง สาม ค่านี้คืออะไร แล้วก็อันไหนเยอะดี อันไหนน้อยดีนะครับ ค่า damage นะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีอันนี้อันนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ส่วนค่าอันที่สองเนี่ยค่าที่เป็นแต้มสีฟ้าๆเนี่ยยิ่งน้อยยิ่งตีไวขึ้นนะครับ ไม่ใช่ยิ่งเยอะแล้วมันจะตีไวขึ้นนะ อันนี้ยิ่งน้อยแล้วก็จะตีได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนค่าสุดท้ายนะครับ คือระยะการโจมตียิ่งเยอะก็จะยิ่งตีได้ไกลขึ้น ทำยังไงถึงจะได้ stat ที่มันดีนะครับ อย่างเช่นที่ผมได้มาเนี่ย C บวกอันนี้คือดวงล้วนๆนะครับ การรีก็คือใช้ดวงเหมือนกันนะครับ เกมนี้ใช้ดวงค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แต่ว่าการรี stat นะครับ มันมีตัวช่วยอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ การที่เราไปเก็บตัวละครนะครับ ทุกคนเห็นข้างล่างไหมน้องๆพี่ๆเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ถ้าเราฆ่าจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเวลาเราไปรีเนี่ยขั้นต่ำที่เราจะได้นั่นคือ A ก่อนที่จะรีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปเก็บ stat ก่อน ส่วนวิธีการเก็บ stat ก็คือเอาตัวละครที่เราได้มาไปลงด่านนะครับ ให้น้องฆ่าเยอะๆ เวลาเราฆ่าเยอะๆจนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราค่อยมารี ผมจะรีเอ่อซุงนะครับ พี่ทรงเรา เพราะว่า stat มันแบบกากมากนะครับ แต่ว่าการรีนะครับ ถ้าเรากดแบบนี้มันจะมีในส่วนของสองชิปใช่ไหมคือรีทั้งหมดจะใช้ชิปสีเหลืองนะครับ ผมเรียกเป็นชิปละกัน ส่วนถ้ารีเป็นบางส่วนก็จะใช้ชิปสีม่วง การกดรีที่จะได้ระดับ A เนี่ยมันได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเรากดไปแล้วอ่าแบบนี้ นี่ อันนี้คือผมได้ในส่วนของ อ่าได้ C มานะครับ ระยะการโจมตีที่เหลือเป็น A สมมติว่าผมจะรีอีกรอบนะครับ รีเอา stat ที่มันดีกว่านี้ ผมต้องไปเก็บใหม่นะ เพราะว่าสถิติตรงนี้มันเหลือศูนย์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปผมก็จะมารีหา damage เวลากดรีปุ๊บ เราก็ต้องไปเก็บ stat ใหม่ แล้วค่อยมารีครั้ง ทุกๆการรีหนึ่งครั้งเนี่ยที่เรากดไปเนี่ย มันจะใช้ค่านี้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะรีนะครับ ไปเก็บ stat ใหม่ เก็บสถิติศักยภาพที่เขาแปลให้เนี่ย หรือไปเก็บคิวใหม่ให้มันครบหนึ่งร้อยแล้วค่อยมารีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ แนะนำให้ค่อยๆรีนะครับ อย่าเพิ่งแบบโถมแบบบัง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 รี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 จนกว่าจะได้ เราไปเก็บ stat ก่อนแล้วเราค่อยมารีนะครับ ใช้เวลาหน่อยละกันไปเก็บ stat ไป เอ เอฟ เค ก็ได้ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยมารี แต่ชิปนี่ผมไม่รู้มันซื้อได้หรือเปล่า อาจจะได้แค่กิจกรรมหรือเปล่า อ่ะมาดูกัน โอเค สำหรับคนมีตังก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีขายนะ อาจจะต้องเล่นกิจกรรมนะครับ ต่างๆที่เขาจะแจกนะครับ นี่ไง ก็ไปทำ quest แล้วกัน ชิปทำ quest มันก็จะมีในส่วนของการ อีโว ก็จะได้ชิปเหมือนกันนะครับ การ อีโว ตัวละครเราก็จะได้ชิปเหมือนกันนะครับ อู้ชิปเยอะเลยเนี่ย ผมยังไม่ได้ทำเลยนะ คนอย่าไปลืมทำนะครับใน achievement นะ หรือความสำเร็จถ้าคนเล่นภาษาไทย เกมนี้แปลไทยและต้องเอาไทยมาแปลอีกทีนะครับ แต่ก็แปลออกมาได้ดีอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะรีอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือในส่วนของเพนกอน <laughs> ชอบการแบบเปลี่ยนชื่อของเกมนี้มากเลยแบบเนี่ย ชา ชาอิน โวโวกีต้า <laughs> นูรูโตะ โอ้โห หลบลิขสิทธิ์จัดๆนะครับ ไป ได้ A A แล้วก็ S นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ การรี stat แต่ละครั้งนะ ไปเก็บให้มันครบ หนึ่งร้อย ก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วค่อยมารีนะครับ เพราะว่าโอกาสที่มันอย่างน้อยที่สุดคืออย่างน้อยเราก็ได้ A นะ อย่าลืมนะไปเก็บ stat ก่อนนะครับ แล้วก็ stat การ reroll reroll แบบนี้ อันนี้ก็ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ เราสามารถเก็บ หนึ่งร้อย ได้นะ คนที่อยากจะได้โมนาดนะครับ เนี่ย อันนี้เขาเรียกว่าโมนาดใช่ไหม แต่อันนี้เรียกว่าราชาธิปไตยนะครับ <laughs> เก็บ stat ได้ หนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ เก็บ stat ดวงนะครับ ไม่ใช่เก็บ stat ตัวละครนะครับ คุณจะรีร้อยหนึ่งแล้วคุณยังไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของคุณนะครับ <laughs> ทุกคนเห็นไหม หนึ่งร้อยไม้จิ้มฟันนะครับ จะเท่ากับ เจ็ดเก้าเก้าเก้า ถ้าเราไปเติมนะครับ มันจะอยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ หรือ หนึ่งไม้จิ้มฟันเท่ากับ ห้าสิบ บาท เพราะฉะนั้นแล้วใครที่จะหาไม้จิ้มฟัน ไปทำ quest achievement นะครับ แล้วค่อยมารี หรือเก็บเวลเยอะๆ แล้วเราได้ไม้จิ้มฟันเยอะๆ แล้วค่อยมารีนะครับ กว่าจะได้โมนาดเนี่ย ก็ผมว่าหลายๆคนอาจจะเจ็บปวด กับไม้จิ้มฟันนี้พอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะมารีแค่ ห้าสิบ นะครับ ผมจะใช้ไม้จิ้มฟัน ห้าสิบห้า อัน ในการหาสีลุ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอันไหนผมไม่เอาโมนาด ผมเอาแค่สีลุ้งก็พอนะครับ สีลุ้งออกปุ๊บผมเลิก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ หมดไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หก เจ็ด แปด สิบ เฮ้ย เฮ้ยเพ่ เอ๊ะผมว่ามันไม่ใช่แล้วว่ะแป๊บนึงนะ เอ๊ะ เก็บ stat ร้อยของแท้ นี่ไง เก็บ stat ร้อยให้ดูไปเลย <laughs> เฮ้ย ไม่เอาดี สีลุงอะไรก็ได้ เอาจริงๆก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยงเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย What the fuck ไม่น่าเล่นมุกนี้เลย เก็บ stack ร้อยเนี่ยฮัลโหล โอ้ย ใครเก็บได้หนึ่งร้อยอันก็ถือว่าโชคดีมากนะครับหนึ่งร้อยแล้วยังสามารถแบบได้โมนาดก็ก็ถือว่ากูดกูดแล้วนะครับ อืม ในชีวิตนี้ผมไม่เคยเห็นโมนาดเลยนะครับ แต่ผมไปดูบางท่านเขารีสิบทีเขาได้โมนาดมันยังไงวะ อันนี้เขาเขามีสูตรหรือเปล่า หรือมันมีสูตรจริงๆแต่ผมไม่รู้ ยังไงก็นั่นแหละครับ ก็จะมาแนะนำเฉยๆไปเก็บให้มันครบหนึ่งร้อยก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะมารีนะ แค่มาแชร์สำหรับคนที่ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นการเสริมให้เพื่อนๆนะครับ จะได้ไม่เสียชิปเล่นนะครับ ไปกดเล่นอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไปครบร้อยเข้ามากดดีกว่า โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย เจ็บช้ำว่ะ มาจิ้มฟันแม่ง ครบร้อยแน่เลยวะ ถ้าชอบฝากกด subscribe กดไลค์ให้ถึงห้าไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ